<laughs> หนาวเนี่ย หนาว จีจะให้ทุกคนดูภาพบรรยากาศไปนะคะ อาจจะไม่ได้ยินเสียงจีนะคะ ทุกคน เพราะว่าลมแรงมาก ลมแรงจริงๆนะคะ อ่า เดี๋ยวให้ทุกคนชมบรรยากาศไปนะคะ ทุกคน เพราะว่าจีจะไม่พูดนะคะ จีจะไม่บรรยายอะไรเนาะ เพราะว่า ถ้าพูดจีก็คงไม่ได้ยินเสียงจีนะคะ ทุกคน ลมแรงจริงๆหนาวมากนะคะ ทุกคนหนาวหนาว นี่คือจะเป็นแบบ เป็นเป็นบ้านคนอยู่นะคะ คนเขาก็จะเข้าไปในรูนั้นนะคะ เนี่ยเป็นประตูทางเข้านะคะอ่าเป็น ก็จะเข้าไปอยู่ในรูนั้นบ้านเป็นบ้านนะคะทุกคน นี่ตรงนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าเหมือนกันนะคะ ทุกคนนี่ เอาไว้ให้ทุกคน เอาไว้ให้คนเข้าไปนะคะ พักอาศัยอยู่นะคะ จะเป็นประมาณนี้เนาะ เป็นบ้านเป็นบ้านสมัยก่อน อยู่ใต้ดินนะคะ ทุกคน ห้าพันปีนะคะ ทุกคน ห้าพันปีมาแล้วนะคะ คิดดู ห้าพันปีสภาพยังดีมากเลยนะคะ ทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ ห้าพันปีที่แล้วนะคะ ทุกคน เป็นบ้านคนคนตัวเล็กนะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับว่าคนแคะนะคะ คนตัวเล็กบ้านของคนตัวเล็กนะคะ เห็นบอกมาว่าเป็นบ้านของคนตัวเล็กๆนะคะ แต่ก็ไม่เล็กมาก ก็เอาไว้อยู่ไว้อาศัยนะคะ ลมแรงมากค่ะทุกคนลมแรงจริงๆ อยู่ติดทะเลนะคะ ติดทะเลด้วยลมแรงด้วยนะคะ ทุกคนจีคิดว่าทุกคนคงไม่ได้ยินเสียงจีพูดนะคะเพราะว่ามันอาจจะได้ยินเสียงลมนะคะเสียงลมลมแรงมาก ถ้าจีอยู่นะคงอยู่ไม่ได้นะคะทุกคน <laughs> หนาวตายแน่เลยทุกคนหนาวตายแน่เลยอยู่ไม่ได้นะคะ มันจะเป็นคล้ายๆบ้าน บ้านหินบ้านดินนะคะ คนคนตัวเล็กอยู่อาศัยกันนะคะ ทุกคน จีอาจจะไม่รู้เรื่องอะไรมากมายนะคะ ทุกคน หนาวแห้งพี่น้อง <laughs> หนาวแห้ง หนาวแห้ง แดดเริ่มออกแล้วนะคะ ทุกคนแต่ก็ลมนะคะ เพราะว่าอยู่ติดทะเลนะคะ ทุกคน โอ้ยลมแรงมาก โอเคทุกคนต่อไปเราก็จะเดินเข้าไปชม อ่าในบ้านนะคะ ทุกคน อากาศจะอุ่นขึ้นมานิดนึง โอ้ยหนาวแห้งพี่น้อง ติดกับอัน ทะเลเนาะคุณ เฮียนหลังบักใหญ่นึง พูดข่อยมาตั้งแต่ทางคุณ ข่อยย่างมาตั้งแต่ทะเลคุณเนาะพี่น้อง หนาวเด้ หนาวหนาว โอ้อันนี้ก็เป็นสนามหญ้าสนามนะคะ สวยมากเขาทำสวยนะคะ เขาตกแต่งสวยมากค่ะ สวยจริงๆ เนี่ยเวลาแดดออกหรือเวลาไม่ฝนไม่ตก บรรยากาศสวยมากๆทุกคนสวยจริงๆ สกอตแลนด์เป็นวิวที่สวย มากๆ จีเป็นคน ชอบบรรยากาศสวยๆอย่างนี้เนาะ แต่ เสียอย่างเดียวทุกคนขา ลมแห้งพี่น้อง ลมแห้งหนาวกะหนาวพี่น้องจ๋า โอเคนะจ๊ะ ชมคลิปกันต่อไปค่ะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในบ้านแล้วนะคะทุกคน อยู่ในบ้านแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ แล้วแล้วนี่ก็จะเป็นโต๊ะ โต๊ะทานข้าวนะคะ โต๊ะอาหาร โต๊ะทานอาหารนะคะ ก็จะประมาณนี้ สวยมากค่ะทุกคน นี่ห้องนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นห้องรับแขกห้องทานข้าวทานอาหารนะคะทุกคน เดินมาตรงนี้ก็จะเป็นอีกห้อง อีกห้องห้องหนึ่งนะคะทุกคน อันนี้ไม่รู้ว่าห้องอะไรนะคะ อาจจะเป็นแค่ห้อง ให้เราอันนี้เฉยๆเนาะ ก็จะเป็นห้องหนังสือนะคะ ห้องหนังสือ อันนั้นก็เป็นหน้าต่างนะคะ หน้าต่างแบบโอ้โห ได้คลาสสิกมากนะคะทุกคน เป็นคล้ายๆกับห้องนั่งเล่น ห้องหนังสืออ่านหนังสือเล่นๆนะคะทุกคน คลาสสิกมาก อันนี้จะเป็นห้องนอนนะทุกคน ห้องนอน ห้องนอนเล็ก แต่ก็ ก็จะมองไป ออกไปข้างนอกก็จะเห็นวิวสวยๆนะคะทุกคน สวยมากค่ะ บ้านในฝัน โอเค ทุกคนตอนนี้จีก็ออกมาจากบ้านเก่าแล้วนะคะ บ้านเก่าหลังนี้นะคะ จีก็เดินออกมาแล้ว ตอนนี้ก็บางส่วนที่จีก็ถ่ายให้ชมเนาะบางบางส่วนจีก็ไม่ได้ถ่ายให้ชมเนาะ เพราะว่ามันก็รู้สึกว่ามันก็ busy นะคะ busy มากเลยจีก็ไม่ได้ถ่ายให้ชมว่ามันมีอะไรมั่งอะไรอย่างนี้เนาะแล้วจีก็ไม่ได้บรรยายอะไรมากมาย เพราะว่า จีก็ไม่รู้เรื่อง <laughs> จีก็ไม่รู้เรื่องนะคะ อยากจะ อ่า search เอ่อเชิเอ่อเขาเรียกอะไรค้นหาดูใน Google นะคะ แต่จีก็ไม่ได้ค้นหาจีก็มาตรงนี้ก่อนนะคะ แต่จีรู้สึกว่ามันเป็นบ้านเก่าบ้าน หลังใหญ่มากนะคะ เป็นบ้านเก่าบ้านหลังใหญ่มาก นี่ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็บรรยากาศวิวก็สวยนะคะ บรรยากาศวิวก็สวยงามมากค่ะ แต่ลมแรง ลมแรงมากทุกคนจีก็เลยไม่สามารถจะ ถ่ายอะไรได้เยอะขนาดนั้นเนาะ แบบดูทะเลดู ทะเลเป็นคลื่นแบบ คลื่นใหญ่มากเลยทุกคนดูคลื่นทะเลใหญ่มาก เนาะ ก็ ตอนนี้เดี๋ยวจีจะไปอีกที่ที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปรอดูรอชมกันเลยนะคะ ไปเลย